ในจุดนี้แล้วก็ให้รายงานนะครับ ผมขอถือโอกาสนี้นะครับขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีการ ร่วมในการปลูกไม้ผลไม้
ท่าน เกษตรจังหวัดสุรินทร์ท่านวันชัยทิพย์อักษร ผมในนามข้าราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทหารทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงพระราชดำริให้จัดทำโครงการต่างๆเพื่อบำ
นะครับก็ในส่วนนี้ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะได้ดำเนินการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นให้ครบตามจำนวนลงทะเบียนนะครับแล้วก็ ลงบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อจะได้ให้เจ้าที่เรา
ทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษาในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้นขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จ
ต้นในวันนี้ พอดีท่านได้รับหนังสือด่วนนะครับให้เข้าไปประชุมที่ กรุงเทพมหานครนะครับเลยมอบให้ผม ขอเปิดการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นตามโครงการเฉลิมพระเกียรติและขอเชิญทุกท่าน
ตปโมตเตสุนาคาตังสุมา
ช่วยช่วยทำหน้าที่ ให้สมบูรณ์เอาสำหรับพวกเราน้องๆนะครับนักศึกษานะครับให้เข้าไปปลูกด้านในนะครับด้านในด้านในเข้าไปเลยครับจะมีหลุมเป็นร้อยครับ ส่วนหลุมใหญ่ๆให้คุณพ่อคุณแม่เรานะครับที่มาจากกระทรวงเกษตรนะครับได้ปลูก หน้า ก็จะมีหลุมที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับก็ปลูกเลย
เอาเอาจะตายลายหน่อย
หลังจากที่ท่านได้ปลูกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับมีปลูกได้นะมีเตรียมไว้ให้เป็นหมื่นต้นนะครับ
รายงานต้องรายงานนะ
มีเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องอะไร ขุดเตรียมไว้ให้แล้ว
เนี่ยลานลานลานช้าง
ปลูก ก็จะเป็นการ สามสี่ที่นะครับ ตรงใกล้ๆที่โยมพ่อประธานท่านปลูกนะครับ
ขอกราบ นิมนต์พระเดชพระคุณได้ฉันภัตตาหารเพลนะครับในคนที่ได้
โตจะสุเย พระมจาเรโสปตากินังนันเดวาตันโน เอวังตวังวิจโยโห หิจยาสุจยมังคะเรอปรามังปเนติเตปตากินาปตา